เคาะเงินช่วยเหลือผู้พิการ รายละ 1,000 บาท 2 ล้านคน สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่าน มาพบกับภาดาอีกแล้วค่ะ วันนี้ภาดาจะมาแชร์ข่าวสารสาระดีๆ เคาะเงินช่วยเหลือผู้พิการ รายละ 1,000 บาท 2 ล้านคน เมื่อวันที่ 30 มีนาคม นส.รัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะประธานคณะกรรมการส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ ที่ประชุมมีความห่วงใยผู้พิการ ซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่เชื้อไวรัสโควิด -19 จึงมีมติเห็นชอบ 4 มาตรการช่วยเหลือคือ 1. การจ่ายเงินเยียวยาผู้พิการ ที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ 2 ล้านกว่าคนทั่วประเทศ รายละ 1,000 บาทนะคะ ย้ำรายละ 1,000 บาท เพิ่มเติมจากเบี้ยผู้พิการที่ให้ทุกเดือนอยู่แล้ว โดยใช้เงินจากกองทุนส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยจะประสานกรมบัญชีกลาง เพื่อให้โอนเงินตรงเข้าบัญชีในเดือนเมษายนนี้นะคะ และ 2. พักชำระหนี้คนพิการที่กู้เงินจากกองทุน เป็นระยะเวลา 1 ปี นับจากเมษายนนี้ มีจำนวนลูกหนี้ 1.34 แสนราย มูลหนี้ 3.8 พันล้านบาท และ 3. เสนอครม.ให้ทบทวนมติในการเพิ่มเบี้ยผู้พิการเป็น 1,000 บาทนะคะ แก่ผู้ที่มีบัตรผู้พิการทุกคนทั่วถึง 2 ล้านคน แม้ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และ 4. ให้อนุกรรม ปรับระเบียบการกู้เงินกองทุน ให้ผู้พิการกู้ได้ ให้ผู้พิการกู้ได้นะคะ รายละไม่เกิน 10,000 บาท โดยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน ย้ำนะคะ โดยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน ไม่มีดอกเบี้ย ระยะเวลาปลอดการชำระหนี้1ปี วงเงิน 2,000 ล้านบาทนะคะ นี่ก็คือข่าวสารสาระดีๆ ทางเราก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะคะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ติดตามข่าวสารในทุกๆวัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารสาระดีๆในทุกๆวัน ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ พบกับภาดาอีกครั้งในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ